สวัสดีครับแฟนรายการหุ้นแสบ ก็วันนี้ก็วันที่ 13 เดือนมกราคมปี 2564 นะครับ ก็มาทำการบ้านกันประจำเป็นทุกวันนะครับในวันนี้ตลาด SET ของเราก็บวกไป 7 จุด แต่ว่าเราได้แท่งแดงมานะครับ เพราะว่า ราคาปิดต่ำกว่าราคาเปิดนะครับ โดยตอนเช้าเนี่ยเปิดไปที่ 1,548 แล้วก็ดึงขึ้นไป ทำไฮอยู่ที่ประมาณ 1,511 แล้วก็ มาปิดอยู่ที่ 1,547 ซึ่งก็หายไปหลายจุดพอสมควรนะ ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราได้แท่งแดงมาโดยหุ้นในแต่ละตัว นะครับจะมีลักษณะของการดึงขึ้นเช้าแล้วตอนเย็นหักหัวลงนะครับ จะเป็นอย่างนี้ซะเยอะ แต่เราก็พอจะหาหุ้นที่มาเป็นการบ้านได้นะครับ โดยตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า วันนี้ทางช่วงตอนบ่ายผมก็วุ่นๆนะครับ ไม่ได้สแกน แล้วก็หุ้นที่มาแสดงในวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นที่ เราเจอหลังตลาดปิดแล้วนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็หุ้นในหลายๆตัวที่ขึ้นดีในวันนี้เราอาจจะไม่นำมาเป็นการบ้านนะครับ เพราะว่า อาจจะไม่ตรงกับแนวทางการเทรดของเรา มันก็ขึ้นดีแหละ แต่ว่าอาจจะไม่ตรงกับ สไตล์ของเรา เราจึงอาจจะไม่ได้หยิบมานำเสนอนะครับ เดี๋ยวท่านจะว่า ไม่เห็นพูดถึงหุ้นตัวนี้เลยขึ้นดีจะตายอะไรเงี้ย ก็ต้องเข้าใจตรงนี้ไปด้วยนะครับ มาดูตัวแรกนะครับ AUCT นะครับ ตัวนี้ เจอตอนเช้าก็อย่างว่าแหละผมว่างตอนเช้าเนี่ย ตอนบ่ายไม่ได้สแกนเลย ทาง AUCT เนี่ยผมเจอแท่งนี้ครับ แต่ถามว่าเขาได้เข้าไหม ก็มีแอบดักเข้ากันที่ประมาณ 10 บาทนะครับ 10 บาทตรงนี้ แล้วก็ใช้จุดคัดเป็น 9.7 แต่ปัจจุบันนี้ขอให้ยกขึ้นตามแล้วกันนะครับ เพราะราคาของเขา break high ไปเรียบร้อยแล้วเบรกไปแล้วนะครับ เบรก 10.4 ไปแล้วนะครับ โดยตรงนี้ถ้าจะจุด stop loss ยกตามไปจริงๆผมว่าใช้ประมาณสัก 10.10 ถ้วนก็ได้นะครับ 10 ถ้วนแล้วก็มองแนวต้านกัน ถัดไปอยู่ที่ประมาณ 11.3 แล้วก็ดีๆเลยครับ อย่างดีสุดๆเลยก็ 11.8 นะครับ เอา 2 แนวต้านนี้ก่อนละกัน นะครับ หลุด 10 บาทคัด สำหรับ AUCT นะครับ วันนี้ก็โหแรงทีเดียวนะครับ น่าจะแรงแรงเด่นๆเลยเด่นเลยนะครับ วันนี้ ค่อนข้างเด่น แต่ว่าวอลลุ่มยังไม่ถึงขั้น สูงมโหฬารอะไรมากมายนะ ตัวนี้ก็จะเป็นหุ้นที่มากันเงียบๆมากันเฉพาะกลุ่มนะครับ ก็ วอลลุ่มก็ยังอยู่ในหลักเท่าไหร่เนี่ย ประมาณ เทรดกันก็ ไม่น่าจะถึงมูลค่า100 ล้านเนาะบวกกันคร่าวๆนะครับ อาจจะแถวๆนี้นะครับ ก็ไม่ได้เยอะมากไม่ได้เป็นหุ้นแบบว่าดึงดัชนีขึ้นอะไรพวกนั้นนะไม่ได้มี คุณสมบัตินั้นนะครับ แต่ก็ถึงรอบของเขาแล้วครับ ถึงรอบที่จะขึ้นรอบใหม่ของเขาตรงนี้ โดยวันนี้ทำหน้าที่ ทั้งเป็นหุ้นต้นน้ำและเป็นหุ้นเขื่อนแตกในตัวเดียวเลยนะครับ ในวันเดียวเลยสำหรับ ตัวสหการประมูลนะครับ มาดูอีกหนึ่งตัวครับเซนเทล สายการประมูลเราก็ได้ไปที่ราคา10 บาทถ้วนนะครับ วันนี้นะครับสำหรับสมาชิกนะครับ ในบางท่านนะครับ บางท่านก็ไม่ได้เข้านะครับเพราะ วันนี้ก็เห็นกันทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับ ในช่วงเช้าก็ค่อนข้างแรงนะครับ ตัว CENTEL มีโค้งนะคล้ายๆเซตแหละ แต่ว่า ยังไม่เสียทรงก็เลยหยิบมา ลุ้นต่อนะครับ โดยตัวนี้เราเห็นสัญญาณเข้ากันอยู่ประมาณ 24.5 แหละ เห็นแถวนี้นะครับ ความจริงเราเห็นกันแท่งนี้ครับ แท่งนี้เลยด้วยซ้ำนะครับ แท่งช่วง11 โมงเนี่ยครับนะครับ เราเห็นกันประมาณ 24.5 หรือประมาณนี้แล้วก็ ปัจจุบันนี้ก็ปิดเสมอราคาอยู่นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอถือลุ้นต่ออีกสักวันหนึ่งแล้วกัน โดยจุด stop loss หยุดหลุด 24 คัดทิ้งนะครับสำหรับตัวนี้ แนวต้านที่มีความคาดหวังครับก็คือ 25.75 นะครับ ก็ง่ายๆเรียบๆนะครับ ตามนี้ ERW ครับ ERW มาแล้วนะครับ ความจริงตัว ERW นี่สวยนะ สวยแต่เช้าแล้ว แต่ว่าวอลลุ่มอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ เราเลยแบบไม่ได้แจ้งให้เข้าตรงนี้ เทรดกันหลักแสนหุ้นเองตอนเช้านะครับ อันนี้ล้านล้านกว่าหุ้นนะครับ ก็ยังน้อยถือว่าน้อยนะล้านกว่าหุ้นนะครับราคา3 บาท นะครับวอลลุ่มมาเยอะจริงๆสะสมจริงๆในช่วงท้ายกับ4 ล้านกว่าหุ้น นะครับ ก็โอเค สแกนติดมาได้แต่ว่าวอลลุ่มไม่สูงนะครับ แนวต้านอยู่ที่ ใกล้เราด้วยนะเนี่ย 3.88 ครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ ขอโฮไว้ก่อนนะครับเพราะไม่เห็นหลังตลาดปิดแล้วก็ คงเข้ายากนิดนึงนะครับ เข้ายากนิดนึง ก็ขอผ่านไปก่อน แต่ ในโมเมนตัมของเขาเนี่ยเป็นเชิงบวกดีนะครับ เอาเป็นว่าไว้ดูผ่าน 3.88 ไปได้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง นะครับสำหรับ ERW มาดูอีกตัวครับ Inset Inset นี่ก็ กลับตัวมาละ คือจุดเข้าน่า ควรจะต้องอยู่ 2 แท่งแรกนี้นะครับ แต่แท่งนี้ก็พอไหว นะครับ มีแนวต้านนะครับ ความจริงแนวต้าน 3.5 ตรงนี้ มีแหละ แต่ว่าบางค่อนข้างบางนะครับ ผมขอรวบเลยนะกัน รวบมาไว้เป็นแนวบนนี้ครับ เพราะบนสองแท่งเนี่ยหนาหน่อยนะครับ ก็คือ ออกมาเป็น 3.62 นะครับ ตรงนี้ ก็ยังมีช่องพอไปได้นิดหน่อยนะครับ ไม่นิดหน่อยแล้วก็กว้างแหละนะครับ แล้วก็จุด stop loss นะครับ ใช้ 3.40 ในการ stop loss นะครับ แล้วก็กลุ่มก้อนตรงนี้ค่อนข้างดีทีเดียว นะครับ ถามว่าวอลลุ่มหนามากไหม ถ้าดูด้วยตาเปล่าอาจจะหนาตรงนี้ แต่ ผมว่าวอลลุ่มตรงนี้คือถือว่าธรรมดามากนะ ค่อนข้างธรรมดา แต่ก็น่าลุ้นแหละเพราะว่ากลับตัวมาแล้วนะครับ วอลลุ่มเทรดกัน3 ล้านเองนะครับ3 ล้านต่อแท่งนะครับ ต่อ1ชั่วโมงนะครับ ก็ไม่ถึงขั้นว่าเงียบเหงาทีเดียว แต่ก็ไม่ถึงขั้นว่า พุ่งปั่นนะครับ volume หนาเข้าได้ออกง่ายไม่ขนาดนั้น ไว้ดูพรุ่งนี้ต่ออีกวันแล้วกันนี่ก็เป็นลักษณะของหุ้นเขานะครับ volume ก็ประมาณนี้ นะครับอาจจะไม่ใช่หุ้นที่มีผลต่อดัชนีเซ็ตนะครับเท่าไหร่นักนะครับเป็นหุ้นที่มาเงียบๆนอกกระแสนะครับ มาดูอีกตัวครับ IRPC ตัว IRPC นี้จริงๆผมเจอแต่เช้าแล้ว นะครับแล้วลูกทีมบางคนเข้าไปด้วยที่ราคา 3.8 ต้นๆนะครับมาปิด 3.86 นี่ก็พอดูได้นะ พอดูได้ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ นะครับโดยมีความคาดหวังว่าเขาจะ ยังเรียงต่อไปทางนี้นะครับ โดยแนวต้านนะครับแนวต้านเอาแบบดีสุดๆเลยนะครับแบบมองแบบดีสุดๆเลย 4.3 นะครับ 4.3 แล้วก็อีกแนวหนึ่งคือ 4 บาทนี่แหละนะครับ ใช้แนวท้วนนะ4 บาทท้วน จุด stop loss นะครับจุด cut หลุด 3.74 3.72 แถวนี้นะครับ 3.72 นะครับหลุด 3.72 cut ทิ้งไป ตรงนี้ก็ค่อยๆถือไปแล้วกันครับมันยังคงไม่ไปพรวดพรวดพรวดทีเดียวนะครับ แต่ราคาที่ 3.8 3.82 อะไรพวกนี้ก็เป็นราคาที่น่าถือน่าลุ้นพอลุ้นได้อยู่ จากที่เขาลงมาพักฐานนะครับแล้วก็พักเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเหมือนสร้างฐานใหม่แล้วนะ ครับก็รอจังหวะถือรอจังหวะเขาขึ้นรอบใหม่แล้วกัน นะครับบางทีอาจจะเป็นไซด์เวย์ไปก่อนก็ได้ดูจากทรงอย่างนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันนะ แต่ถึงกระนั้นราคาตรงจุดนี้ผมว่ามันความเสี่ยงมันต่ำแล้วนะครับ มาดูตัวต่อไปครับ IVL นี่ก็ ค่อยๆมาค่อยๆขึ้นมานะครับแล้วก็มีผลต่อดัชนีเซ็ตด้วยนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับโดย มีความหักปลายนิดนึงนะครับคล้ายๆเซ็ตเลย นะครับคล้ายๆ SET time frame 60 นาทีก็หักปลายคล้ายๆอย่างนี้แหละ แต่ในกลุ่มก้อนตรงนี้ยังอยู่ยังไม่เสียทรงนะ ยังมีความหวังมีความเป็นไปได้ที่พยายามจะไปทางนี้ นะครับซึ่ง แนวต้านที่ได้มองไว้นะครับได้มองไว้ จุดนี้ก่อนเลยเพราะว่าจุดข้างบนนี้ก็คงไม่ได้คาดหวังว่าจะไปถึงนั่นนะคือ41 เอ้ย 40.5 นะครับ 40.5 เอาแค่นี้ก็น่าพึงพอใจละสำหรับรอบนี้แล้วก็จุดแนวคัดนะครับแนวคัดตรงนี้ใช้ 36.5 นะครับก็โอเคละนะครับ มาดูตัวต่อไปครับสบายสบายนะครับ สบายกระเป๋ากันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับตัวนี้ ตัว สบายนี่ความจริงเป็นติดมาใน time frame day นะผม ดูผิดนะครับจดผิดไปจดไว้นะครับใน time frame 60 นาทีเดี๋ยว ค่อยดูกันนะครับขอข้ามไป VNT ก่อน นะครับเดี๋ยวค่อยกลับไปสบายนะครับ ตัว VNT นะครับ VNT สวยนะครับมาท้ายๆแล้วล่ะท้ายๆนี้เทรดกันประมาณ เกือบ2ล้านหุ้นมูลค่าตรงนี้ก็สัก60กว่าล้านบาทนะเฉพาะแท่งเดียวนะครับแท่ง บ่าย4 โมงนะครับบ่าย4 โมงเป็นต้นมานะเพราะฉะนั้นไอ้แท่งนี้นี่ เขาเรียกว่าเป็นแท่งที่ดึงดูดมากค่อนข้างดึงดูด น่าสนใจนะครับ คือ ปิดไฮด้วยนะครับ แล้วก็เห็นจุด Golden Cross เรียบร้อยว่าจุด Golden Cross ของ EMA อยู่ตรงนี้แล้วตอนนี้เป็นหุ้นที่มีจุด Golden Cross ที่ชัดนะ ค่อนข้างชัดถ้าตัดเมื่อไหร่เนี่ยไปเมื่อนั้นหรือว่าถ้าตัดเมื่อไหร่ dead เมื่อนั้นครับเขาเรียกว่า dead cross นะครับ ตรงนี้เขาตัดเจอ Golden Cross ไปเรียบร้อยแต่มองว่าจะไปได้ถึงไหนนะครับเราก็มองไว้อย่างน้อยไม่ใช่อย่างน้อยหรอกเอาอย่างน่าพอใจแล้วกัน คือ36นะครับว่าจุดเดิมอยู่ตรงนี้ แล้วก็จุด ส่วนเผื่อความผิดพลาดแล้วกันคือ 31.5 นะครับหลุดตรงนี้ขัดทิ้งกรอบพวกนี้น่าสนใจนะผมว่านะ ก็เราจะเห็นเส้น EMA ของเขาชันไปตรงนี้ นะครับแล้วก็ต่อความชันเข้าไปเลยนะครับ แนวนี้ครับ ลองดูครับตัวนี้นะครับลองดูเวลากระชากก็เอาเรื่องเหมือนกันนะตัวนี้ครับมีความแอบมีความก้าวร้าวในตัวเองครับแท่งยาวๆมีให้เห็นมีให้เห็น สำหรับVNT ดูแล้ว สวยตัวหนึ่งนะแต่ไม่เห็นหลังตลาดปิดแล้วนะครับ ก็ราคา ถ้าราคาน่าเข้าจริงๆตรงเนี้ยก็คือหลังจุด Golden Cross ใหม่ๆแถว32กว่าๆนี่แหละ นะครับจุดเข้าแต่เรามาเห็น33แล้วก็เอา33นี่นะครับ เป็นจุดที่ไว้ลุ้นนะครับเดี๋ยวต่อไปเป็น time frame day ครับ time frame day เรามาดูตัวสบายของเราที่เราค้างไว้เมื่อกี้นะครับ พอดีผมไปจดไว้ผิดนะครับ จดไว้ในคนละ time frame กัน มาดู time frame day บ้างนะครับ ตัว time frame day สบายไหมนะครับ สบายนี่ 2.14 ผมจำได้ว่าผมทำการบ้านอยู่ เมื่อวานปะ นะครับ เมื่อวานนี่แหละนะครับถ้าใครดูคลิป วันนี้ก็ไปต่อนะครับแต่ว่าไปไม่แรงมาก ก็เซตอาจจะมีหักปลายไงก็เลยฟรีไส้บนขึ้นมา แต่ว่าทรงยังโอเคอยู่นะครับไม่ได้เสียหายนะครับ ก็ยังไปได้อีกสัก 2.14 นี่ก็หลายเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะ แล้วก็ไม่ใช่หุ้นต้นน้ำซะทีเดียวนะครับมากลางน้ำแล้วนะครับ มากลางน้ำเพราะว่าจุดต้นน้ำของเขาอยู่ตรงนี้ครับอยู่ที่แท่งนี้ ครับจุดต้นน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ แท่งนี้ก็สองแท่งนี้เป็นกลางน้ำนะแต่ก็ยังพอลุ้นได้อยู่นะครับพอลุ้นได้อยู่ จุดคัดนะครับตรงเนี้ย 1.88 นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ รู้เรื่องนะครับถ้าหลุดนี้รู้เรื่องเลยครับต้องออกแล้วนะครับ มาดูตัวต่อไปครับอนันต์ สวยนะเพิ่งขึ้นเลยนะครับอนันต์เนี่ยดูสิครับ เพิ่งจะเกิดจุด Golden Cross ใหม่ๆแต่ว่ามีข้อตำหนิอยู่อย่างหนึ่งทำไมท่านเปิดโดดล่ะครับ ครับเปิดโดดไปนิดถ้าเปิดต่อกันสักหน่อยจะสวยเราจะได้ราคาดีๆหน่อย ก็อันนี้ก็เจอหลังตลาดปิดนะฮะ ความคาดหวังนะครับ ความคาดหวังมีแนวต้านอยู่ที่ยอดนี้เลยนะครับ เอาง่ายๆเลย 2.26 นะครับ จุดคัดนะครับถ้าตรงนี้ผมใช้ 1.96 นะครับ 1.96 ถ้าหลุด 1.96 รู้เรื่องครับ ต้องยอมนะครับแสดงว่าทรงเสียแล้ว มาดูตัวต่อไปครับชโย ครับอันนี้ก็เจอหลังตลาดละวันนี้ก็ไม่ได้โชว์ตัวที่ เจอในตลาดทันทีเดียวนะครับเพราะว่าผมสแกนแต่ช่วงเช้าวันนี้ช่วงบ่ายไม่ได้ว่างสแกนนะครับก็เลยออกมาไม่เยอะมากนักนะครับ ตัวชโยสวยสวยเลยล่ะ มีความ พยายามจะกลับตัวนะครับ พรุ่งนี้เก็บไว้ดูในลิสต์ได้เลยครับชโยตรงนี้นะครับแต่ก็อย่าเพิ่งรีบเข้านะถ้าเปิดมาแดงมาเลยผมก็ไม่เอาเหมือนกันนะ ถ้าเปิดมาราคาต่อๆกันมาแล้วยังเขียวยังดูว่ามีความก้าวร้าวผมจะเข้าไปอยู่ไม่กลัวดอยครับเพราะว่าเรามีจุด stop loss ของเรา จุด stop loss ตรงนี้นะครับ ความจริงใช้ 8.1 นี่แหละนะครับ 8.15 ก็ได้ 8.1 นะครับคนใช้ 8 เลยก็ได้ถ้าคิดว่าตัวเอง รับความเสี่ยงได้สูงก็ใช้ 8 ไปนะครับ8 บาทก็ได้อ่ะโอเค นะครับ แล้วก็มีความคาดหวังลึกๆนะครับว่าจะไปได้ข้างบนนี้ก็คือ9 บาทแถวๆนั้นนะครับ สำหรับตัวนี้ก็น่าสนใจนะ มาดูสารทางด้าน volume กันบ้างนะครับ volume เทรดกัน76 ล้านหุ้นโอ้โหสูง สูงมากๆนะครับ ในหุ้นเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ76 ล้านหุ้นหุ้นละ8 บาท โอ้หลายร้อยล้านโอ้โห volume เข้าเอาตัวนี้นะแล้วตัวนี้ถ้ามันไปนะเราจะสังเกตเห็นว่า เขาไม่ได้ไปธรรมดานะครับไม่ใช่หมูหมากาไก่นะคือกระชากกันทีนี่ไส้ไหลเลยนะครับดูแต่ทุบก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับแสดงว่าตัวเนี้ย เป็นหุ้นที่มีความเปรี้ยวในตัวพอสมควรนะครับสำหรับ ตัวนี้ครับอาจบริษัทอาจจะไม่ได้ใหญ่อะไรมากแต่ เจ้ามือเขาถ้าเขาเอาจริงก็คือเอาจริงอ่ะพูดง่ายๆนะไม่ว่าจะลากหรือทุบเพราะฉะนั้น ใครชอบทรงนี้แนวนี้มันต้องเก็บไว้ดูแล้วล่ะนะครับเก็บไปทำการบ้านแล้วล่ะ สำหรับตัวชโยนะครับมาดูตัวต่อไปครับ PTTEP เป็นตัวนำตลาดนะตัวนี้เป็น มีผลต่อดัชนีเลยล่ะนะครับวันนี้ เป็นตัวหลักๆเลยในการดึงดัชนีขึ้นนะครับมีหลายๆตัวนะในตระกูลปตท.ก็ดีนะปตท. EP ก็ดีนะที่ผมเห็นวันนี้นะ มีEA นะครับ อะไรพวกนั้นนะแต่ผมไม่เอามาเป็นการบ้านไงนะครับเพราะอาจจะไม่ตรงกับสไตล์การเทรดเพราะว่าผมจะเทรดหุ้นต้นน้ำอะไรพวกนี้ซะมากกว่านะ จุดเบรกก็คือ107นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับไม่ว่าจะเป็น 107 ปัจจุบันกับ107ในอดีตนะครับ ในอดีตก็ประมาณนี้ครับ107 107.5เงี้ยนะครับเนี่ยครับนี่คือแนวต้านในอดีตนะเขาเบรกขึ้นมาได้เรียบร้อยแล้ว เขาทำหน้าที่ของเขาได้ค่อนข้างสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วไอ้แท่งเนี้ยยืนเด่นเป็นสง่านะครับ ตั้งแต่เช้าแล้วเพราะว่าเราจะเห็นว่าเขาเปิดแอบเปิดโดดไปนิดๆด้วยตรงนี้ครับ แนวต้านที่ผมไปลากเส้นมาไว้ตรงนี้ จำเลขได้คร่าวๆอยู่ประมาณ127นะครับ127ประมาณเนี้ย126 127อยู่เส้นอยู่ประมาณนี้นะครับลองไปทำการบ้านเพิ่มเติมดูกันนะครับว่าสำหรับคนที่ สนใจตัวนี้อยู่ไงก็ต้องตามครับตัวนี้ถ้าหลุด107ยอมไปก่อนถ้าไม่หลุดอย่ายอมนะครับเพราะนั้นเราจำกัดความเสี่ยงไว้ที่107ถ้าหลุดคัดทิ้งหลุดคัดทิ้งไม่หลุดตามไปอย่างน้อยได้ลุ้น120กว่าๆตามแนวต้านข้างบนอันนี้เป็นการเทรด หุ้นเขื่อนแตกนะครับนั่นก็คือซื้อแพงเพื่อขายแพงกว่าเท่านั้น อย่าไปหวังว่าจะซื้อถูกขายแพงมันทำไม่ได้เพราะนั้นหุ้นเขื่อนแตก เราซื้อแพงเพื่อขายแพงกว่าแล้วเราจำกัดความเสี่ยงไว้เราทำได้ประมาณนี้อันนี้คือเป็นข้อเสนอแนะนะครับแต่ผมก็ไม่ค่อยเทรดหรอก หุ้นเขื่อนแตก มันต้องมีเวลาเฝ้าจริงๆนะครับ ผมอย่างเช่นวันนี้ผมช่วงบ่ายผมก็วุ่นๆอยู่พอสมควร นะครับแต่อย่างน้อยมีสมาชิกก็ได้หุ้นช่วงเช้าไปนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับในหลายๆตัวก็ ผลงานคล้ายๆเซตวันนี้ครับมีหักท้ายบางตัวก็บวกอยู่นะบางตัวก็เสมอตัวนะครับ บางตัวก็แดงอยู่นิดๆอะไรเงี้ยวันนี้โดยวันนี้ ผลงานการเทรดอาจจะคล้ายๆคล้ายๆเซตนะครับ บวกนิดแดงแดงหน่อย อะไรประมาณนี้บางตัวบวกนิดบางตัวแดงหน่อย มาดูตัวต่อไปครับ STPNI นะฮะ STPI นะครับ ก็ แท่งที่โชว์มาตรงนี้มีเสน่ห์นะครับผมว่า หนึ่งละ volume ดูในสภาพของ volume วันนี้เทรดกันประมาณ เกือบ100 ล้านมูลค่าเกือบ100 ล้านบาทนะครับ23 ล้านหุ้นก็แน่นอนแล้วว่าถ้าเทรดกันอย่างนี้ก็เก็งกำไรได้ แต่ตัวนี้นะครับ ก็ดูนิดนึงถ้าพรุ่งนี้เปิดไปเขียวๆนะหน้าตามเพราะว่ามันก็จะเรียงกันไปอย่างนี้นะครับเพราะว่า อดีตของเขาเนี่ยถ้าเจ้ามือเจ้าเดิมนะอาจจะลากต่อสักหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะแต่ถ้าเปิดมาแล้วแดงนะครับเปิดมาแล้วแดงมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะออกแบบนี้หรือว่าแบบนี้ลองดูก่อนแล้วกัน แท่งถัดไปจะเป็นแท่งที่บอกได้ นะครับวันถัดไปเนี่ยถ้าวันถัดไปแดงผมไม่เอาละ แต่ถ้าวันถัดไปเขียวลองตามไปได้ผมว่านะ เขาก็น่าจะเรียงไปโดยมีความคาดหวังว่าแนวต้าน คือจุดเป้าหมายของเรานะครับ เอาง่ายๆเอาแค่นี้พอใจละคือ 4.2 คุณพาผมไปถึง 4.2 ได้ผมพอใจละคุณจะไปไกลกว่านั้นก็เรื่องของคุณอะไรเงี้ยผมก็พอใจแค่นี้นะครับในส่วนตัว ครับโดย จุด stop loss ในกรณีผิดจริงๆนะครับตัวนี้ใช้ 3.7 ก็โอเคนะครับ 3.7 นะครับถือว่าราคาการลุ้นก็แฟร์ๆอยู่ ถ้าขาดทุนก็ขาดประมาณ20สตางค์นะครับแต่ถ้าได้ลุ้นก็ประมาณ30สตางค์ นะครับก็แฟร์แห่งก็ค่อนข้างแฟร์ในการลุ้นอยู่นะครับ มาดูตัวต่อไปครับ UV เอ๊ะตัวนี้สแกนติดมาแล้วมันมีช่องให้เล่นไหมเนี่ย UV นะครับ ไม่มีแน่เลยนะครับ ดูก่อน UV ไปจริงๆอยู่ประมาณ 3.82 ครับไปได้ประมาณ 3.82 ก็ยังพอมีช่องให้อยู่ นะครับแต่ผมสังเกตหุ้นตัวนี้แล้วผมไม่รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเจ้ามือของเขาเท่าไหร่นัก เพราะว่าในวันที่มีเขียวขึ้นมาวันถัดไปมันจะ ลงมาเลยนะ เขียวเนี่ยเขียวแบบสูงๆหน่อยนะ อย่างเงี้ยแท่งเขียวสูงๆอย่างเงี้ย ไม่กี่วันถัดไปลงละถึงว่าวันถัดไปจะเขียวก็จริงแต่มัน พร้อมจะหักลงแล้วนะครับ เนี่ยลากมาสูงๆเนี่ยฝีมือคนเดียวกันแน่แหละผมว่านะครับ วันถัดไปแดงละนะครับเหมือนกันครับเนี่ยครับ ลากมาเขียวๆสูงวันถัดไปแดงแล้วเพราะฉะนั้น มันก็มีโอกาส อยู่เหมือนกันนะวันถัดไปมันจะแดงนะครับแต่ถ้ามันไม่แดงนะครับว่าเจ้ามือ ไม่รู้ไปกินอะไรมานะครับคือเคยทำอย่างไรแต่วันนี้ไม่ทำอย่างนั้นอะไรเงี้ย ก็มีลุ้นเล็กๆว่า 3.82 แต่เป็นผมไม่เอา นะครับ แต่มันสแกนติดมาไงเพราะมันมีความก้าวร้าวมีความโมเมนตัมเชิงบวกในตัวเองนะครับ ถึงแม้ว่าเขาย่อแต่เขาย่อไม่ลึกนะ จากลักษณะเนี้ยเพราะฉะนั้น ถ้าให้ซื้อจริงๆรอซื้อจังหวะย่อดีกว่าไหมนะครับแล้วแต่คนชอบตรงนี้ผม แนวต้านที่เบรกไปนะครับ 3.42 ก็ใช้ตรงนี้เป็นจุด stop loss พรุ่งนี้หลุด 3.42 มาก็ไม่ต้องไปเทรดแล้วนะครับยอมไปนะครับ แนวต้านคือ 3.82 ก็ จบครบทุกตัวนะครับก็ ชอบทรงไหนแบบไหนก็ลองเอาเก็บไปทำเป็นการบ้านดู นะครับตัวไหนไม่ชอบอะไรก็ผ่านไปนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะตั้งแต่ คลิปเมื่อวานก็ดีคลิปวันก่อนก็ดีมีคนทักเข้ามาใน Facebook เราค่อนข้างเยอะนะครับบอกว่าขอเปิดพอร์ตหนะครับอยากเข้ารับสัญญาณหุ้นเรียลไทม์ ระหว่างวันสวยๆนะครับอย่างเช่นสมมติว่า AUCT อย่างเงี้ยนะครับวันนี้ได้ไป10 บาทนะครับแม้ว่าเราสแกนเจอกัน ในช่วงเช้าก็ยังดีก็ อย่างน้อยวันหนึ่งก็มีหุ้นที่สามารถทำกำไรได้หรือหุ้นที่สวยถึงแม้ว่าจะไม่สามารถทำกำไรได้วันนี้แต่วันถัดไปก็ สามารถขายได้นะครับ ขายได้3วันขายได้2วันขายได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้เพราะว่าเราใช้ time frame 60 นาทีนะครับ ก็ หุ้นที่เราสแกนมันก็จะมาเรื่อยๆผมก็ต้องขอบคุณด้วยที่ให้ความสนใจกันเขาเรียกว่าอย่างล้นหลามนะครับ แล้วก็ได้รับคู่มือ วิธีการเปิดออนไลน์ไปนะครับหลายๆท่าน แต่มีคำว่าแต่ด้วย ยังไม่ได้สมัครมา <laughs> นะครับเพราะรับคู่มือไปแล้วบางคนยังไม่ได้กรอกมาไง ก็จนกว่าท่านจะกรอกมาแล้วก็ผ่านอนุมัตินะครับเดี๋ยวเราจะนำเข้ากลุ่ม แนะนำหุ้นที่เราจะสแกนระหว่างวันให้ ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ว่ามีข้อแม้เดียวคือพอร์ตท่านต้องผ่าน เรียบร้อยแล้วนะครับและต้องเปิดกับเป็นพอร์ตที่เปิดกับโบรกของเราเท่านั้นนะ กับทีมของเราเท่านั้นด้วยนะครับสาขาอื่นก็ไม่ได้นะครับ ก็ทักเข้ามาใน Facebook นะครับแต่ว่า ในวันนี้นะครับ ก็ บางทีอาจจะช้าตอบช้านิดนึงครับตอบช้านิดนึงเพราะ อาจจะวุ่นๆนะครับแต่เราอ่านทุกคอมเมนต์แหละอ่านทุกแชทเลยครับ อย่างไรก็ต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็ ขอคนละ1ไลค์พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ